สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nokkuhooyaw อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายวิธีการกู้คืน เรียกคืน เส้นอ้างอิงที่หายไปนะคะ เส้นอ้างอิงที่หายไปที่จะบอกนั่นก็คือ เส้นที่เป็นจุดตัดบริเวณจุดสัมผัส อย่างเช่น หากเราใช้เมาส์ คือเราจะลากเส้นต่อนะแล้วเราจะใช้ฟังก์ชัน line เพื่อที่จะลากเส้นต่อแล้วอยากจับจุด origin อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้เมาส์ไปสัมผัสจุดนั้นมันจะมีเห็นไหมจุด end point ที่จะเป็นสี่เหลี่ยมเขียวๆ ถ้ามาเส้นตรงกลางเส้น center มันจะโชว์เป็นสามเหลี่ยมสีเขียว ถ้าเป็นจุดตัดอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งหากเราลากเส้นต่อแล้วมันจะลากง่ายนะคะ เพราะมันเป็นการสัมผัสอีกจุดหนึ่งเราจะเห็นว่าจุดนั้นอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราลากมาฝั่งนี้เราก็จะเห็นว่าเส้นสัมผัสมันอยู่ตรงนี้นะ ที่มันโชว์อยู่ประมาณนี้นะคะ ทีเนี้ยของบางคนน่ะเปิดเครื่องมาแล้วมันหายไป มันมีวิธีการเรียกคืนตรงไหนลืมใช่ไหม ให้ไปที่ตรงนี้นะคะ Tab ข้างบนค่ะสำหรับของบางคนเนาะลืมเรียก Tab ข้างบนตรงนี้หายไป มันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันจะแบบ hide menu bar นะ ให้เราเข้าไปตรงนี้นะ show menu bar ขึ้นมา คลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็คลิกซ้ายตรง show menu bar ปุ๊บ มันจะมี Tab menu bar ขึ้นมาให้เราไปที่คำสั่ง Tool ตรงนี้นะคะ คลิกซ้ายไปหนึ่งที แล้วก็เลือกที่ Drafting setting ตรงนี้นะคะ ใช้เมาส์ลากลงมาคลิกซ้ายไปหนึ่งที จะมีหน้าต่างโชว์ขึ้นมาให้ไปที่ Object Snap ตรงนี้นะ มันจะมีช่อง Snap and Grid Polar Tracking อะไรพวกนี้ แต่เรามาตั้งค่าที่ Object Snap แล้วก็มาดูว่าไอ้พวกคำสั่งสัญลักษณ์พวกนี้ตรงไหนบ้างที่เราไม่ได้ติ๊กนะคะ ให้เราติ๊กไปที่เราจะใช้หรือจะเลือกติ๊กทั้งหมดก็คือ select all ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เครื่องหมายถูก มันก็จะมาทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดแบบนี้คือ clear all ใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ติ๊ก ถ้าเรียก select all ก็จะเลือกติ๊กทั้งหมดนะคะ จากนั้นคลิก OK แค่นี้คำสั่งก็จะมาแล้วค่ะง่ายๆเลย เนี่ยนะคะ ลองดูแล้วก็ลองเอาเส้นลายมาสัมผัสดูว่าเออคำสั่งมาแล้วหรือยังมาแล้ว นี่เห็นไหมมันก็จะทำให้เราวาดรูปง่ายขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ จบแล้วค่ะ มีทริปง่ายๆมาบอกกัน หากรอบหน้ามีทริปง่ายๆมาบอกกันอะไรเงี้ยก็จะเข้ามาทำคลิปให้ดูกันอีกนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากค่ะ